สวัสดีค่ะ มาพบกับเชฟสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้สมพรจะมาทำไข่ลูกเขยนะคะ นี่เตรียมไว้แล้วนะคะ ต้มทอดไว้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังมีไข่ที่ทอดแล้ว อันนี้จะเป็นมะเขือเทศน้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ อันนี้หัวหอมซอยนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นกระเทียมก็ได้นะคะ ซอยเตรียมไว้เลยนะคะ ไข่นี้สมพรจะใช้ไข่ไก่นะคะ ไม่ได้ใช้ไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดที่บ้านไม่มีแล้วก็ใช้ไข่ไก่แทนเลยนะคะ 5-6 ลูกนะคะ กินกันเองเน้นๆที่บ้านนะคะ อันนี้เราก็เจียวหอมใส่ลงไปเลยรวมกันนะคะ ใส่มะเขือเทศ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา เคี่ยวให้งวดนะคะ เติมน้ำมะนาว ถ้าน้ำน้อยเราก็เติมน้ำได้นะคะ ชิมรสตามใจที่เราชอบเลยนะคะอันนี้สมพรไม่ได้ใส่พริกไปนะคะ สมพรจะใส่พริกไปนิดๆให้เผ็ดหน่อยๆแต่สมพรไม่ได้ใส่นะคะ นี่เลยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ สีสันน่าทานมากเลย นี่เคี่ยวได้ที่แล้วสมพรก็จะไปเทราดกับไข่เลยนะคะ ออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เหลืองๆนี่สมพรไม่ได้ผ่าซีกนะคะ ไข่ นี่คนละลูกละลูก อิ่มไปเลยนะคะ มื้อนี้เพื่อนๆเอามาทำกินกันนะคะ นี่สมพรก็จะมีอาหารทำกินเองที่บ้านมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ